สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานคลิป relationship นะคะ มาดูกันเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ แต่ละคลิปก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ไม่เหมือนกันนะคะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีเนาะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ คุณเจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ เครื่องมือสื่อสาร บางคนเพิ่งเริ่มต้นคุยกันนะคะ หรือว่า เคยห่างหายกันไปแล้วก็กลับมาคุยกันอีกก็ได้นะคะ เป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่แน่ใจ ยังดูไม่ชัดเจน คุยคุยกันอยู่ค่ะ แต่ก็ เหมือนประมาณว่าลองดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะคะ รอดูว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปอะไรแบบนั้นนะคะอืม ลักษณะความสัมพันธ์มีคนที่ดูกักกักนะคะ กักความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ตัดสินใจว่าจะยังไงกันต่อกันแน่เนาะ อืม แล้วก็เกี่ยวข้องกับพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนที่เด็กกว่าคุณได้นะ มาดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ชาวธาตุ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ชาวราศีพิจิก เดวิล แล้วก็ Judgment นะคะ อืม นกรู้สึกว่าเขา เขาเป็นคนที่ มีความกลัวในเรื่องของความรักหรือว่ามีอดีต อืม มีอดีตนะคะ ที่เขาเคย จบเคยเสียใจ ในอดีตอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีกำแพงสูงมาก ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกมองว่าเขาเปิดใจกับคุณมากๆนะ ทั้งๆที่เขาเคย มีอดีต หรือว่าเป็นคนที่มีกำแพงสูงเนี่ย เขารู้สึกกับคุณมากๆอะค่ะ เขามองว่าคุณมีแรงดึงดูดกับเขานะคะ จริงใจจริงจังมากเลยอะ ไพ่หกถ้วยนะคะ เป็นรักต่างวัยได้ นกมองว่าเขาแอบคลั่งไคล้คุณมากๆนะคะ อาจจะไม่ได้แสดงออกเท่าไหร่นะคะ การแสดงออกของเขาน้อยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือว่าคำพูดก็ตาม แต่เขาคลั่งไคล้คุณมากนะ เขาเปิดโอกาสให้กับตัวเองสำหรับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ นกว่าเขามีความแบบ อยากจะ จริงจังในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ก็มีความแอบกลัวนะคะ ไพ่ ไพ่สามดาบน่ะ ดูเหมือนเขาจะกลัวความผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกเลยว่า เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ หรือคนที่มีอดีตในเรื่องของความรักนะคะ อดีตในที่นี้อาจจะเป็น ความรักเก่านะคะ หรือ ความเจ็บปวดในวัยเด็กของเขาก็ได้นะ อืม เขาจริงจังนะ ลึกๆคือจริงจังมากๆ เขาแอบคาดหวังว่าความรักครั้งนี้จะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย อืม ไพ่สิบเหรียญสิบถ้วยนะคะ นกมองว่าเขา ค่อนข้างที่จะแบบ จริงจังอะ อืม มาดูความรู้สึกของคุณกัน คุณก็รู้สึกดีกับเขานะคะ คุณยังไม่ ไม่แน่ใจในตัวเขามากนัก แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้หรือเปล่าด้วยนะคะ คุณก็เป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆนะคะ คุณไม่อยากที่จะเสียใจหรือผิดหวังในเรื่องของความรักอีกแล้วค่ะ คุณใจเย็นนะคะ คุณใจเย็นมากๆ แล้วคุณรู้สึกว่า ถ้าใช่มันก็ใช่ ถ้าใช่ ถ้าใช่ทุกอย่างมันจะถูกพัฒนานะคะ นกมองว่าตัวคุณเองอะให้โอกาสคนคนนี้มากกว่าคนอื่นๆนะคะ อย่างเช่น ถ้ามีคนอื่นๆเข้ามาในช่วงนี้ คุณ คุณให้โอกาสคนคนนี้มากเป็นพิเศษ คุณรู้สึกว่าเขาใช่กว่าคนอื่นๆ เนาะ พลังงานธาตุน้ำขึ้นมานะคะ กรกฎพิจิกมีนชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร คนคนนี้ค่อนข้างถูกใจคุณมากเลยแหละ นกมองว่าคุณ คุณรู้สึกดีกับคนคนนี้นะคะ หรือคนคนนี้ทำให้คุณเนี่ยปฏิเสธคนอื่นๆด้วยนะ เขาใช่สำหรับคุณเลยแหละ เขาจะทำอย่างไรนะคะ ขอดูว่า action ของเขา แปดถ้วยนะคะ ห้าไม้ นกว่าคนคนนี้เขามีความสับสนในตัวเองเหมือนกันนะ เขากลัวการถูกทอดทิ้งนะคะ เขาระมัดระวังตัวเองค่อนข้างเยอะมากๆเลยอะ อืม แต่เขาก็รู้สึกว่าโอกาสที่อยู่ตรงหน้าเป็นโอกาสที่ดีเหลือเกิน ที่เขาไม่สามารถที่จะสูญเสียไปได้นะคะ คิดมากคิดเยอะนะ สิ่งที่เขาจะทำนกมองว่า อืม อย่างที่บอกเลยว่าเขาจะไม่ยอมเสียโอกาสนี้ไปนะคะ คุณเป็นโอกาสที่ดี สำหรับเขา แม้ว่าตัวเขาเองเนี่ย อาจจะมีความกลัวนะ อืม แต่ความกลัวเนี่ย ความกลัวต่างๆเนี่ย ไม่สามารถที่จะชนะความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณได้อะจริงๆนะ คือแบบ รู้สึกกับคุณมากๆ รักนะคะ รู้สึกผูกพัน รู้สึกดี อยากอยู่ใกล้ชิด อยากมาหา อยากมาเจออะไรแบบเนี้ย เป็น เป็นความรู้สึกที่ ตกหลุมรักอะ <laughs> นะ ตกหลุมรักอย่างรุนแรงนะคะ ต้องใช้คำนี้เลยอะ คนคนนี้หรือคุณก็ได้นะ เป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงได้นะคะ เขาคาดหวังในความรักครั้งนี้อะค่ะ คุณคือคนที่ใช่ที่สุดเลยอะ คุณทำให้เขากลับมาสดใส เขากลับมามีชีวิตชีวาในชีวิต อีกครั้งหนึ่งนะ คุณเป็นความสุขความสดใสค่ะ ความสุขความสดใสในชีวิตเขา มีชาววันอาทิตย์นะคะ ชาววันพฤหัส ธาตุน้ำ ธาตุลม เมถุน ตุลกุม เรารู้สึกว่าคนคนนี้ เขาจะไม่กลัวอะไรอีกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ความกลัวต่างๆที่อยู่ในใจเขาก็ตาม เขาจะกล้า เขาจะกล้าหาญที่จะรัก เขาจะเอาชนะความรู้สึกของตัวเองได้ เขาจะฟังเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณมีผลต่อใจเขามากๆ เขาจะไม่ลังเลหรือว่าสงสัยอะไรอีกแล้วนะคะ เขาอึดอัดอะค่ะที่ต้องเก็บความรู้สึกของเขาเอาไว้ เขาอึดอัดที่เขา ที่เขาไม่ได้พูดไม่ได้แสดงออกมาเนาะ หลังจากที่เขาสามารถปลดล็อกหรือว่า กล้า กล้าที่จะทำตามความรู้สึกของตัวเองได้แล้วนั้นน่ะ เขาจะ เขาจะแบบเต็มที่มากๆเลยอะ เขาจะเต็มที่ในความรักครั้งนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขารู้แล้วนะคะว่าเขาต้องการอะไร คุณคือรักแท้ คุณคือคนที่ใช่ที่สุด คุณคือคนที่เขาตามหา ว้าว พลังงานดีมากเลย เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มเติมนะคะว่า แนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่สักครู่นะคะทุกคน มาดูกันนะคะว่า แนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ ระหว่างคุณและเขา คุณเป็นความรักที่อยู่ห่างไกลกันได้นะคะ Queen of Swords พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะ มีแต่ไพ่ของ การรอคอยนะคะ สิ้นสุดการรอคอยนะเนี่ย อืม คุณจะมีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้พูดกันไม่ค่อยเยอะ คุยกันน้อย ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกกันสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เป็นในลักษณะของการที่ต่างคนต่างปกป้อง เอ่อ โทษทีค่ะ ปกป้องหัวใจตัวเองอะ คือมีกำแพงอะ ไม่อยากเจ็บอะไรอย่างเงี้ย คือจะมีการสื่อสารกันมากขึ้นนะคะ ดูมั่นคง ดูมีความรู้สึกจริงจังในความรักครั้งนี้มากขึ้นค่ะ กล้าที่จะรัก กล้าหาญที่จะแสดงออกมากขึ้น แนวโน้มที่เกิดขึ้นนะคะ ที่นกเห็นก็คือคนที่อยู่ห่างไกลกัน คุณจะได้มาเจอกัน หรือความรู้สึกอะค่ะ ยิ่ง เอ่อ อยู่ใกล้กันก็เหมือนไกลกันเนี่ยนะ ทุกอย่างมันจะใกล้ชิดกันมากขึ้น จะกระชับเข้ามา จะใกล้กันเข้ามามากขึ้นนะคะ เนาะ ก็มองว่า แนวโน้มที่เกิดขึ้นก็จะมีการ action แล้วแหละนะคะ น่าจะเป็นฝั่งเขาค่อนข้างเยอะมากนะคะ ที่ เอ่อ จะแสดงออก แล้วก็เขา ทำให้คุณรู้สึกได้ว่า เขาคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนได้นะคะ ชาววันเสาร์ได้ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเมืองได้ด้วยเช่นกันเนาะ นกเห็นไพ่ของการสื่อสารกันมากขึ้นจริงๆนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบ ต่างคนต่างเงียบนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกกักอะ ไม่กล้าที่จะเปิดใจ แบบเต็มที่กับความรักครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าคุณหรือเขานะ นกมองว่าตอนนี้คือคุณทั้งคู่จะมี ความรู้สึกสบายใจ ให้กันมากขึ้น เป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกที่ ที่ดีต่อกันนะคะ นะ คือรักก็แสดงออกว่ารักอะไรอย่างเงี้ย คุณมีโอกาสที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางมาหาหรือว่าย้ายมาอยู่ใกล้กันก็ได้ คุณจะมีช่วงเวลาดีๆที่ได้อยู่ร่วมกันนะคะ ทำให้ความรักครั้งนี้มีความแน่นแฟ้นมากขึ้นนะ เนี่ยความอบอุ่นความรักนะคะ ที่คุณจะมีให้กันอะนกนกรู้สึกได้ว่าคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ หลังจากนี้นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป relationship ของเราในวันนี้ ขอดูไพ่แนะนำนิดนึงเนาะไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้าง ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณนะคะ Hangman The Sun ไพ่บอกว่าถ้าความรักครั้งนี้เป็นอะไรที่คุณคิดหนัก ไพ่อยากบอกว่ามันเป็นไปได้นะ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเออมันเป็นไปไม่ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้นะคะ แล้วก็อีกในกรณีหนึ่งก็คือบางคนนะคะ เป็น เป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาไม่ได้คุยกัน เงียบนิ่งหายกันไปก็ได้นะ คุณจะได้กลับมาเริ่มใหม่กันนะคะ ในถือเหรียญ หกดาบ ไพ่บอกว่ายังไงความรักครั้งนี้ก็ได้ไปต่อนะคะ ถ้าเกิดว่ายังมีความพยายามนะ นกมองว่าเป็นไปได้นะคะสำหรับหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนาะก็ให้กำลังใจนะคะนะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ คุณสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ มาสอบถามกันก่อนได้นะ สวัสดีค่ะ ยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ